กับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง กับตลาดคลองถมบ้านบ่าวมี เฮาจวดเฮาจัดไป ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทุกๆนัด ทุกๆมื้อ ทุกๆแลงเนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆบ่าย พี่น้องบอกว่าแต่ละอาทิตย์ แต่ละมื้อ แต่ละเว็นอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ บักทัน เป็นของที่เฮาต้องมี ต้องกิน ต้องอยู่ ต้องใช้พี่น้องผม เดี๋ยวเฮาเข้าวงนอกรอบนอก บ่ คันบ่าวมีถ่ายกลับมาเบิด การันตีล้านเปอร์เซ็นต์พร้อมพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอน ของอยู่นี่ได้ขายเบิดพี่น้องผม กำลังซื้อเขาเจ้าดีดีบ้านบ่าวมี ไอ้ที่รถนี่รถจอดรถพ่อค้าแม่ขายดิ 5-6 โมงแลงคนมาเต็ม นี่บักโม่เพิ่นปาดให้ซิมเด้นี่ มาซิมบักโม่ฟรี <laughs> ต้องซิมต้องซื้อแล้ว ซิมซะก่อนจังซื้อก็ได้พี่น้อง เห็นบ่ แดงจึ่งขึ่ง หวานบ่หนุ่มมิตร
แซ่บครับ
อันนี้นี่จักบาท
50 บาทครับ
50 บาท ไอ้เอฟซีเจ้าถามหาหมู ไอ้ย่างของเจ้าเฮ็ดจังได๋ ยามใดสิเปิด
อาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้า บ่เกินวันพฤหัส
อาทิตย์หน้าจะเป็นวันจันทร์หมดแล้วครับ
วันจันทร์ อาทิตย์หน้าไปอีก
แตงโมมีสวนจ้า
แตงโม เอาสวนของเจ้าของเองบ่นี่ ไอ้แม่ค้า
130 ไร่
130 ไร่ โอ้โห พี่น้องผม
กินฟรีจ้า
ครับผม ซิมฟรีได้ก่อนซื้อหรือบ่ซื้อ ซิมซื่อๆก็ได้เนาะครับเนาะ
ซื้อก็ได้จ้า
จัดไปพี่น้อง ไปเฮาเข้าวงนอก เฮายังคุกวงในพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
เฮาตีวงนอก เฮาก็คุกวงใน บัดที่นี่ เดี๋ยว เฮาสิไป บ่าวมีเว้าซื่อๆเด้ คันแม่นบ่าวมี คันบ่ปั๊มถิ่มมันก็สิใหญ่ไปเรื่อย ขวางไปเรื่อยนี่ ต้องปั๊มไปปลูกหม่องใหม่ จังสิได้เนาะ พุ้นน่ะ เสียงเพลงมาแล้ว ซวยแล้วข่อย เดี๋ยวปิดซะก่อน ขอซิมฟรีได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
โอ้ย ขอบคุณครับ ผู้ดีบ่พอ น้ำใจงามอีกต่างหากพี่น้องผม โอ้ย ดีดีพี่น้อง เอาไหน ไปเฮ็ดจังไดเอาก็บ่ได้ครับเดี๋ยวพี่น้อง เบิ่ง หนูไผนี่ ตัวจักบาทตัวใหญ่ 100 เดียวได้ตัวบักเอฟ 100 หนึ่ง ตัวนี้ประมาณ 50 คันมีเงินซื้ออยู่นี่ 50 บาทแล้วก็ให้ ปลาไหลศพตัวไหน โอ้ย คั่วให้พร้อม ถุงน้อย 50 เอา อันนี้ศพละ 100 ศพละ 100 แบบคั่วให้พร้อมเนาะครับเนาะ คั่วให้พร้อม ศพนี่ 50 อ่ะ มันก็บ่เอาเบิดทั้งหนู มีเงิน 150 บาทแล้วให้เลยนี่ สองตัว โอ้ แม่ค้าจั่งใดก็มาขายถืกแท้พี่น้อง แม่นบ่คณิดา เอาซะเป็นหยังล่ะ เอา <laughs> อาจจะบ่ชื่นชอบหนู แต่บ่าวมีบอกตรงๆ พอซื้อกัน 50 บาทสองตัวแล้วให้ 150 นี่เอาเลยพี่น้อง เอาเลย ปลาไหลศพละ 50 เอาไปต้มได้เลย เพิ่นคั่วให้แล้ว แต่ว่าคันบ่าวมีหยังกลับมาบ่น่าจะเหลือ คันขายราคาถืกขนาดนี้บ่น่าจะยังพี่น้อง ในระหว่างนี้เฮาก็ขอกินฟรีไปเรื่อยๆ ตำเจ้า ว่ามันสิบ่มาครับ มารอบแรกบ่เห็นบ่าวมีบ่ถ่ายเลย แต่บ่เห็นเจ๊น้อยกับเจ๊ล้าน มันบ่แม่นตลาดบ้านสร้าง เพราะฉะนั้นเฮาสิบ่ถ่าย ถ้าคันแม่นมา คันบ่ตำ คันบ่ตักก็บ่ถ่ายคือเก่าพี่น้อง เอาหัวหอก อ่ะ บังข้าวหลาม บังข้าวหลาม แกงหน่อไม้ เฮ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง โอ้ยเนาะ อันนี้หมกอีหยังเจ๊น้อย หมกหน่อไม้สด 10 บาทคือเก่าบ่ เอ๊ะ เล่อยู่พี่น้องผม ตองบักใหญ่ ถงบักใหญ่ เอาอยู่เว้ย ครับ มันสิเบิดก่อน กลับมาก็สิบ่ได้กิน ล้านเปอร์เซ็นต์ กลับมาบ่ได้กินแต่ซุปบักหนุน คันกลับมาก็บ่ได้กิน บ่าวมีว่าคิดว่า ปลาแดกถุงเท่าใดเจ๊ล้าน แม่นบ่ ปลาแดกน้อยแบบมันตัวน้อยๆ บ่คือจั่งใดนี่ เฮ็ดเองพร้อม ขายถูก เอาพี่น้องผมต้องเอาร้านนี้น่าสนใจว่ะ เอาเบี่ยงมาทางร้านนี้ เอามีหนูอยู่บ่หันเบิดแล้วซั่นบ่ บ่ทันพี่น้องเขาจะเอาไปก่อน เจ๊นี่ผ้าพ่วมขันได้อีหยังบาด
ได้ผักแกงขมสิให้ลูกไปขั่วหนู
ขั่วหนู หนูก็ได้แล้วแม่นบ่
หนูพ่อไทยเราหางไปแล้ว
พ่อบ้านเพิ่นหากินหมาน พ่อบ้านเพิ่นหากินหมาน ของซ้อใหม่ก็ยังเหมือนเดิมแล้วครับเนาะ 20 บาทตึงราคาได้ ปลาทูแพงกะซ่างเราตึงราคาให้สามตัวสี่ตัวเราให้เลย 20 บาท มาเบิ่งเอาบ่เสียพี่น้อง สิว่าบ่าวมีตั๋วเด้ สามตัว 20 หาไสได้พี่น้องผม มันหน้าหนาว มันกะบักโม่กะบอกง่ายๆ มันหวาน แล้วกะราคามันกะค่อนข้างถูกพี่น้องผม เอาได้ ผู้จัดตลาดครับผม ผู้จัดตลาดพี่น้อง ครับ ครับผม หอยแครง ปลา ราคาทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พี่น้อง ทุกวันเสาร์ช่วงบ่ายๆ 3 ขึ้นไป มาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ กับตลาดบ้านบ่าวมีบ้านสร้าง พี่น้องผม พ้อกันทุกบ่ายวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องผม ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งจัก 10 กว่านาทีพอเนาะครับเนาะ มื้อละครึ่งชั่วโมง มันก็เบิ่งจบดีอยู่ แต่มันก็ ป่นแมงแคง ขั่วปู สุดยอดบ่พี่น้องผมเบิ่งเอา อ่ะ พี่น้องผม ขั่วแมงขี้เต่าก็มีเด้พี่น้อง ขั่วแมงขี้เต่า ขั่วปูบักถั่วดิน อ่ะ เบิ่งเอา ดีๆ งามๆ พี่น้องผม บักฮะขี้นก มะระขี้นกเนาะพี่น้องเนาะ ลดน้ำตาลในเลือด ลดเบาหวาน ผักกาดหินกินกับป่นพี่น้องผม เอาพี่น้องผม เสียงเพลงกับม่วนกับซื่น มีทุกอย่าง เอาว่ามีอย่างเร็วๆ แล้วกัน บักขามเจ้านี่มันเป็นตาแซ่บแท้
ไปเบิ่งคลิปเจ้าอยู่
ครับอ้าย ว่า
โอเคครับผม
ครับพ่อ FC VIP ของเฮาเนาะครับ สมาชิก VIP ของเฮา เบิ่งประจำ เบิ่งช่องทางไหนครับผม
ล่ากะหังเจ้า
โอล่ากะหัง ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจับตัวเป็นๆ มาให้ปิ้ง <laughs> บักกวากเฮาก็มีพี่น้องผม บักกวากเฮาก็มี ไก่เฮาก็มี ข้าวต้มก็ยังเหมือนเดิมคือเก่าคุณแม่ใบ ข้าวต้มมัด บักส้มหม้อ บักแข้ง ส้มผักไก่ โอ้ ได้เซ้าละตัวสองตัวสามตัวไปนี่ล่ะคุณแม่ มันก็บ่ถือว่าหมานดอก แต่ว่าก็พอได้ขั่วพอได้กินเนาะครับเนาะ พอได้ขั่วพอได้กิน ป๊าด ดอกแคลาว เป็นฝาแฝดแล้วมา ว่าสกาอาจสิเป็นน้องสาวพี่สาวพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่มีแมงซ้อนขั่ว อาทิตย์นี้บ่มีแมงซ้อนขั่ว บ่แม่นโตจริงบ่ามีว่า
ยากต้มข้าวโพด
โอ้ ข้ายากต้มข้าวโพดแม่นบ่ ข้าวโพดเพิ่นหลาย ของซ้อไม้ก็ยังเหมือนเดิม ของสิสั่งไปพุ่นหมูเบิดแล้วมั้ง เพิ่นสิเอา เอา
งามคัก
ไป
ก็มีผักใส่
หมูเหมือนเดิมคือเก่า เอาไป ของร้านเจ๊หนึ่ง ลูกสาวเพิ่นงามงามเลยพี่น้อง อ่ะ ไป เอาไปทางพี่ ปิ้ง 5 บาท มีข้าวเพิ่นก็มีเด้ ข้าวเหนียวก็มีใช่ไหม ข้าวไหม้พร้อม หอมๆ เจ๊หนึ่ง ซื้อหมู ซื้อไก่ปิ้ง มีข้าวเหนียวพร้อม มีเงิน บอกง่ายๆ มีเงิน 20 บาทนี่อิ่มพี่น้อง ย่างเลาะตลาดอิ่มเลย เอ้า มาแต่ไสไปจังไดพี่น้องนี่ มาจังไดไปจังได เอาอัน คุณแม่ผู้ประจำอยู่นี่ไปไส เจ้าคือได้มาแทน เพิ่นไปธุระ เพราะว่าบ่มีผักขี้เหล็ก เฮ็ดจั่งใดก็บ่แม่นลาวพี่น้อง จำได้อยู่แม่นบ่มุมนี่ คันบ่มีผักขี้เหล็กบ่แม่นลาวดอกพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ ปูปลาหน้าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บักกอก ซี้นหลอด อุ้ย นกพี่น้องผม อันนี้นกหยัง นกเค้าบ่ อันนี้เป็นนกเค้า นกไก่นาน้อยตัวนี้ ตัวน้อย มันตัวใหญ่ไปแล้ว เหลือนกเค้ากับนกไอ้ไก่นาน้อยว่าซั่น เอาไปจวดพี่น้องผม โอ้ ผักกะเพราป่า กะก้านดำนั่นล่ะนี่เขาเอิ้น น่าจะ 5 บาท บ่น่าจะเดาผิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่น่าจะเดาผิด น่าจะอยู่ประมาณนี้พี่น้องผม ไป เฮาไปเรื่อยๆ มันน่าจะกินเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงพุ้นละบ่าวมีว่า เอาไป คุณมงคุณแม่มาตลาดมีทุกวัยเด้ ตลาดบ้านบ่าวมีนี่ คันอยากฮู้พิกัดก็ถามมาเนาะครับเนาะ ตลาดบ้านบ่าวมี มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้องผม ครับ ก็ยังเหมือนเดิมคือเก่า น้องเมย์ น้องวาสนา ของหวานบักแตงคือยังเพิ่นปลูกเองนี่เนาะ มีคู่อาทิตย์ คุณแม่ทอดเฮาก็กลับมาแล้ว คุณแม่ทอดเฮาคัมแบ็กพี่น้องผม หรือสิใส่คำว่ารีเทิร์น หลังจากหยุดไปแค่อาทิตย์เดียว ใจสิขาดว่าซั่น ติดภารกิจ นี่ใหม่ๆ หมูกระทะใหม่ๆ บ่าวมีเทสแล้ว ขอบอกเลยว่าคุ้มมาก 30 บาทผ่านพี่น้องผม ส่วนทางนี้ หั่นบ่เซา ปิ้งบ่เซา สับบ่เซาเลยเนาะลูกพี่ใหญ่
ครับผม ครับผม ข้าวหมูย่างนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับ ครับผม มื้อนี้
ใต้ฮ่มบักขามหวาน บ้านสร้างๆ ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร รหัสไปรษณีย์ 35170 พี่น้อง คันอยากได้บ้านเลขที่บ่าวมี คันอยากได้ส่งหยังมาให้กินก็บอก สิบอกบ้านเลขที่ <laughs> เพิ่นมี มื้อนี้เพิ่นมีนำเสนอแบบของดีบ่าวมีว่าซั่น เจ้าเคยเห็นผักอันนี้บ่ว่าซั่น
ผักหวาน ผักหวาน
ผักหวาน ผักหวานป่าพี่น้องผม ซบเท่าไหร่นี่
20 บาท 20 บาท
เฮ้ย ผักหวานป่านี่นะ
ครับ เบิ่งแล้ว
เอา
ครับ นุ่มๆ ซิม จักดอกมั้งครับผม คุ้มไหมครับผม
ยั่วๆ เก๊กฮวยมีฟองมีบ่ลูกพี่
เออ เย็นๆ ฉ่ำครับผม ลมแห้งนะครับเด้อ จองเย็นนะครับ พ่อค้าแม่ขาย
ว้าว สุดจัดประหลัดบอกเอง ว้าว อายบ่บาดนี่ บ่อายดอก เอฟซี ง่อง เรียนหัวกากเลย เอฟซีเด็กน้อย เอฟซีกะหังบ่าวมีหลายเด้ บู๊ มาก่อนเนี่ยจะมีน้อง 25 บาท ปานได้พี่ กว้านทอเขียน อันนี้ตำสดๆ ให้เห็นใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น่าสิเป็นตำป่าเนาะครับเนาะ ขายดีพี่น้อง ร้านนี้ขายดิบขายดีแน่นอน ด้านเปอร์เซ็นต์ อุ้ยหนู ป๊าด ทั้งนกทั้งหนูเต็มเลย อันโออา ครับ แม่ค้า พ่อค้าแม่ค้า แถวนี้ คันใส่มือกับเป็นละวิ่ง ใส่มือขายเต็มๆ ขายหมูโบราณ จัดไปพี่น้องผม ยอดจัดไปพี่น้องผม ของมากหนาหลายตาทุกสิ่งทุกอย่าง ของตลาดบ้านมันมีพ่อค้าแม่ขายสิหลายไปหนา ขายดีเพราะว่าคนย่างหลาย พ่อค้าแม่ขายก็ต้องหลายเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคนย่างหลาย พ่อค้าแม่ขายก็สิหลายเป็นธรรมดา แค่โซนนี้ก็เต็มพื้นที่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว มีพื้นที่เหลืออันน้อยนิด พ่อค้าแม่ขายบ่าวมีเชิญชวนเลย บ้านสร้างไพรทรายมูล จังหวัดยโสธร เข้ามาขาย เข้ามาจับจองพื้นที่พื้นฐานกันได้ เดี๋ยวสิพาโค้งไป ปกติบ่าวมีสิบ่พาย่างแถวนี้เด้ แต่ว่าแถวนี้เดี๋ยวพาย่างสุดๆ เกิบคู่ละ 20 มีบ่ครับพ่อค้า 20 บาทก็มีนะ อุ้ยตาย ขนาดถามเล่นๆ พี่น้อง มีเงิน 20 บาทได้เกิบไปใส่ <laughs> เรื่องจริงที่เพิ่นบ่ตั๋วเด้พี่น้อง 20 บาท มาซื้อเกิบได้ โคตรเหลือเชื่อพี่น้องผม จัดไป สิเต็มพื้นที่แล้ว ยังมีให้พ่อแม่พี่น้องมาจัดแผงที่ค้าที่ขายอยู่เด้อครับเด้อ ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลงเฮามาพ้อกันบ่าย 3 เป็นต้นไป จนถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเฮาก็ว่ากันไป คันผู้ใดมีอาชีพค้าขาย คันยังบ่ทันมีตลาดลงมาหม่องนี้ มาหม่องนี้บ้านบ่าวมีรับรองได้ขายทุกอย่าง อ่ะ พี่น้องผม เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เห็นบ่ บ่าวมีบอกแล้วว่ามันสิยิ่งใหญ่ไปหน้า เป็นหยังบ่าวมีเว้ารัวๆ วังหัน ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กิริยาสิบ่สุภาพที่เว้าที่จาออกไป บ่ว่าสิเป็นกายวาจาการกระทำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวมีต้องเว้ากลบเสียงเพลง บักส้มสุกคาต้นยังมีเลยเด้นั่น ไปเบิ่งใกล้ๆ บ่เชื่อ พืชผักมีทุกอย่างให้เลือก เว้าง่ายๆ ตลาดบ้านบ่าวมี มีมือหนึ่งยันมือ 10 พี่น้อง
หรือช่อม่วงครับ
ใช่ป่ะครับ
ดอกพวงคามหรือช่อม่วงครับ
ช่อม่วง
ออกดอกทั้งปีตัวนี้ครับ
ออกดอกทั้งปี แม่น เฮ้ย ไม่ใช่พลาสติกนะฮะ เป็นของจริง
ของจริงครับผม
ของจริงพี่น้อง ช่อม่วงเขาเอิ้น
ช่อม่วงหรือพวงคามออสเตรเลียครับ
โอ้ เป็นไม้ประพาสไม้เลื่อยที่ประดับประดาได้ ดอกสีม่วงงาม บักส้ม บักส้มสุกคาต้นน่ะ เห็นบ่ สุขาต้นส้มจี๊ดเขาเอิ้น มาซื้อกันมาหากันได้ พ่อค้าแม่ขายเริ่มมากขึ้น แต่ว่าก็ยังพอมีพื้นที่ว่างให้บริเวณล็อกนี้อยู่ บ่เกินอีกสี่ห้าเจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านสร้างไพรทรายมูลยโสธร รับรองได้ขายทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้องผม บ้านบ่าวมีกำลังซื้อเพิ่นหลาย เพราะกำลังซื้อมี คนมาย่างมันก็หลายแม่นบ่ พ่อค้าแม่ขายก็ต้องหลายตามนำคนอยู่แล้วเนาะลูกพี่เนาะ ครับผม โอ้ย ข่อยมักทรงผมเจ้านี่เว้ย ข่อยต้องไปเฮ็ดซะแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอบ่าวมีแน่นอน ได้แรงบันดาลใจแล้วพี่น้องผม 10 บาทกินได้ก็แล้วกันโดนัท คันจะลองไปดังกินหรือไปมิสเตอร์โดนัทเบิ่ง คันก้อนขนาดนี้ คันเจ้าสิกินได้ในราคา 10 บาท คุณน่ะผักเพิ่น ผักกินกับไส้กรอกหอมๆ พี่น้องผม
ครับผม ไส้กรอกให้แหน่ครับ โอ้ บ่แม่น
ย่างใหม่ๆ
ครับ
ย่างใหม่ๆ สดจากเตา
สดจากเตา
ครับ
ควันจวดๆ เลยครับ
การขายของเฮาเน้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดใหม่ๆ เฮ็ดพร้อมๆ ทอดใหม่ๆ ขายกันสดๆ พี่น้องผม บ่มีคำว่าทอดมาจากบ้านพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างของเฮาเฮ็ดสดๆ ขึ้นจากเตาเฮาก็ขายกันเลย เบิ่งเอาบ่เชื่อ เพิ่นสิว่าบ่าวมีเว้าโพดเว้าโพเด้ มันเป็นเรื่องจริงทุกอย่าง คันสิบอกว่าไม่เอากระติบกับหวดสิขายได้ ก็ยกไว้ในฐานที่เข้าใจ มันก็ต้องใช้เวลาพี่น้อง มันเป็นงานฝีมือเนาะครับเนาะ เอาไปพี่น้องผม โอ้ ลาบแม่กวาดมื้อนี้บ่ต้องใส่คันนิ้ว ใส่พ่อใหญ่อันนี้
เจ้าทักบ่เห็นมึงซ้ำ
บ่เห็นเบิ่งซ้ำ
เพิ่นบ่มึงเลย เพิ่นทักไปเลย
เพิ่นทักไปเลย แม่น บ้าน โอ้ กระด้งน่าสนใจ กระหัง กระหังกระด้งเพิ่นมุ่นแล้ว เอฟซีแนะนำว่าซื้อกระด้งให้กระหังใหม่แน่ว่าซั่น <laughs> เสียจังได๋ <laughs> ปลาเหลือซ้ำนี่นะแม่ค้า
แม่นค่ะ
โอ้ มาขายดีแก่ปลาร้านเจ้า ปลาดุกเผือกก็มี ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นปลาดุกสีทองเบิ่งเอานั่น เป็นปลาดุกเผือก เป็นปลาดุกสีทองของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สุดจัดปลาลัดบอก อุ้ย บักสากม่วง ตัวทอสากม่วง ตัวทอไข่แข็งนี่โลจักบาท
130 ค่ะ
ตัวนี้ก็สิตกเกือบ 2 โลพี่น้องผม แต่ว่าคุ้ม
น้อยๆ นี่เพชรว่าล่ะนี่
น้อยๆ ก็พอป่นครับ พอป่น พอต้ม พอแกง กล้วยโบราณก็มี ของคุณแม่เอก คุณแม่ดาว น่าจะสองซื่อบ่เกินนี้ คันเอื้อนสองซื่อนี่เรางวกปั๊บโลด อ่ะ กล้วยส้มก็ต้องเป็นกล้วยโบราณเนาะคุณแม่ หวีเท่าใดนี่ 10 บาทบ่ 20 บาท กล้วยส้มหน่วยบักใหญ่ อันนี้ห่อข้าวต้มแซ่บกว่าหมู่ที่สุดในโลกก็คือกล้วยแบบนี้ คันเฮาปั๊มถิ่มมันก็บ่ยั่งเนาะลูกพี่เนาะ คันเฮาปั๊มถิ่มมันบ่ยั่งนี่ บอกว่า เอ้ย บ่แซ่บจังซั่นจังซี่ แต่ว่ากล้วยส้มนี่ล่ะสุดยอดแล้วพี่น้อง ครับ โอ้ย หอยเชลล์ หอยเชลล์ แซลมอน คำเป่งเป่ง โบโลน่าก็มี สามชั้นก็มี สาหร่ายวากาเมะ โอ้โห หน้ากุ้งหน้าใด อุ้ย หมูทอดเราเป็นตาแซ่บใช่วะ ว้าว ว้าว ว้าว
คิดอีกเหรอ
ครับผม
พรุ่งนี้ก็ไปบ้านโคกกลางใช่ไหม
แม่น เจอกันที่บ้านโคกกลาง คุณแม่ขายหยังมื้ออื่นน่ะ
สลัดโล
สลัดโล วันนี้เป็นลูกค้าก่อน พรุ่งนี้เป็นแม่ค้า สลับกันไปนี่แหละ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกต้อง คุณแม่แนวคิดของเรานี่ จังสี่พี่น้อง
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ครับ เจอกันครับผม ทอดใหม่ๆ
ทอดใหม่ๆ
บ้านบ่าวมีเน้นสินค้าที่สดที่ใหม่ บ่มีคำว่าทอดมาจากบ้านบอกแล้ว หมู่เจ้าสิมาเห็นอยู่นี่เบิดคู่แนวพี่น้องผม คันหมูเพิ่นฆ่าอยู่นี่ได้เพิ่นมาฆ่าให้เบิ่งแล้วพี่น้อง สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สุดจัดเนาะลูกพี่เนาะ โอ้ย 10 บาทบ่นี่ เป้งเป้ง ซิมให้เอฟซีเบิ่งแน่อีกแล้ว ขอบคุณครับ
มีใส่พร้อมเด้อ
มีใส่พร้อม อันนี้น่าจะเป็นใส่สังขยา หมูใส่ครีม
ใส่ข้าวโพดครับ
ใส่ข้าวโพด
ตรวจยังอยู่
มารอตลาดคุณบอกมันใหญ่ขึ้นคู่มื้อทุกนัด ทุกนัด ตลาดบ้านสร้างนี่ ขอหอม ผม อุ้ย คือหอมแท้ลูกพี่อะ ว้าว หอม อิ่ม โอ้ มีเงิน 20 บาทนี่ บอกตรงอิ่มได้เลยนี่ มาตลาดนี่ ตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์ของร้านเราเลย บ่าวมีแนะนำต้องจัดพี่น้อง คันมาตลาดต่างๆ ลองเบิ่งเด้อ มันสิว่า อย่าให้บ่าวมีตั๋วได้ ต้องมาตำ ต้องมาลอง ไปไสล่ะ นางเอกประจำช่องของเฮาพี่น้อง นางเอกหน้าปกของบ่าวมี ปกติสิเห็นอยู่แจนี่ เที่ยวนี้บ่เห็นแล้ว ไปไสบุนี่ เอ๊ะ ต้องนำหาเพิ่น เพิ่นพลาดไปได้จังใด เดี๋ยว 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 อ้าว คันผู้ใดอยากได้เงินล้าน เอาเงินร้อยมาแลกพี่น้องผม ได้แท้ เงินล้านได้จับได้บายแท้เนาะครับเนาะ นี่ ลุงตู้เหมือนเดิมคือเก่า ลุงตู้หมาล่าขวัญใจวัยเด็ก บ่เกิน 5 โมงแลงเบิด เอาปิดหน้าเฮ็ดหยังลูก ขอเป็นหน้าปกแน่นี่ เอาเบิ่งกล้องแน่เร็ว บ่ยอมเบิ่งเลย บัดหาไปส่งน้ำกายห้องเพิ่นคู่มื้อเด้ล่ะเนี่ย เอาสี่โตก็มีพี่น้อง สี่โต 20 สามแพ็ค 50 อีก อุ้ยตาย อันเลี้ยงปลาได้เองบ่ครับ คือขายถืกแท้ เอา ลูกชิ้นแท้ ลูกชิ้นแท้ เฮาก็สิมาจบอยู่เหมือนเดิมคือเก่า กับลาบแม่กวน อุ้ยตาย มาฟุกก็ได้เห็นแม่กวนนั่งพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้มาประมาณ 3 ปีเคิ่ง เห็นแม่กวนได้นั่งอาทิตย์นี้ล่ะ ตาย ข้าวเดียวต้มเตรียมหม้อบกแล้ว เพราะก็ได้นั่งก็นั่งแน่ มันมีให้ ของลูกพี่ใหญ่มาได้ 10 บาท ไล่ไปเด้อครับเด้อ 10 บาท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  30 30 30 10 บาท คันมีเงิน 100 มาร้านลาวหาบเมีย บอกได้เลยนี่ แต่คำนวณมาแล้วเด้นี่ แต่ว่าคันมาร้านแม่กรได้สองเมนู ได้กินซี้นงัวพร้อม ของแท้ EP นี้ วีคนี้ สัปดาห์นี้ ฝากไปถึงน้องคนที่เป็นหน้าปกให้บ่าวมีเด้อ บ่าวมีขออนุญาตเอาลงไปแล้วล่ะ วีคนี้คือบ่มาเนาะบาดนี้ หาหน้าปกใส่พี่น้อง ปกติเราสิมายืนอยู่แจนี่ แล้วก็สิมายืนอยู่มุมนี้ หาบ่พ้อแล้วพี่น้อง เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มาพบมาพ้อกันทุกนี้ทุกวีคทุกใด หน้าปกเฮาบ่มาก็บ่เป็นหยัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร มาแล้วบ่ผิดหวัง บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขาย คนเดินย่างตลาดก็ดีพี่น้อง ทั้งสองฝ่าย เต็มแน่นอนทุกวันเสาร์บ่าย 3 ยามมื้อแลง จวด